ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก เก้า หก แปด เก้า เกาะกระแสความอร่อยวันนี้เราพาท่านมาที่คลาสสิกคามิโอ เรามาที่ห้องอาหารคาเพสที่โรงแรมคลาสสิกคามิโอนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่าวันนี้จะมี ติ่มซำนะครับทุกวันเสาร์ เดี๋ยวชม บรรยากาศอาหาร เดี๋ยวเราจะพาท่านไปพบกับผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมคลาสสิกคามิโอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชัยยุทธครับอ๋อนี่ผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมคลาสสิกคามิโอครับ
สวัสดีครับครับผม ครับยินดีต้อนรับครับ
วันนี้ เรามีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ครับ
ที่
ทุกเที่ยงวันเสาร์นะครับโรงแรมคลาสสิกคามิโออยุธยานะครับห้องอาหารคาเฟซี่นะครับจะมีบุฟเฟ่ต์ติ่มซำนะครับท่านละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงนะครับติ่มซำเสิร์ฟไม่อั้นนะครับนึ่งร้อนๆเสิร์ฟมาที่โต๊ะเลยครับแล้วก็มีเมนูหลายอย่างบุฟเฟ่ต์เลยนะครับไม่ว่าเป็นเป็ดย่างหมูกรอบหมูแดงนะครับจัดเต็มนะครับสำหรับชาวอยุธยาโดยเฉพาะเลยครับ
เดี๋ยวจะให้พี่ชยุทธพาไปดูเมนูอาหารหน่อย
ได้ครับได้ครับเชิญครับ บุฟเฟ่ต์ด้านนี้เลยนะครับมีตั้งแต่ข้าวผัดสับปะรดนะครับผัดหมี่สิงคโปร์นะครับผัดผักลูกชิ้นกุ้งนะครับปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นหมูตุ๋นนะครับเนื้อตุ๋นนะครับหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างนะครับแล้วก็มีกระเพาะปลาด้วยนะครับกระเพาะปลาร้อนๆกระเพาะปลาเกรดเอเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นกระเพาะปลาน้ำแดงนะครับแล้วก็ซุปเยื่อไผ่นะครับกระเพาะปลานี้เป็นกระเพาะปลาเกรดเอเลยนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
ทางนี้มีอะไรครับพี่เดี๋ยว
ด้านนี้ก็จะมีของทอดนะครับเป็น appetizer ด้วยนะครับสำหรับคนชอบทานของทอดนะครับก็จะมีปอเปี๊ยะหลายอย่างเลยนะครับซีฟู้ดกล้วยหอมนะครับมีปอเปี๊ยะหมูแดงนะครับแล้วก็มีเป็ดทอดนะครับตัวนี้อร่อยมากนะครับขนมผักกาดนะครับกระเพาะปลาผัดแห้งไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ไส้กรอกเหล้าแดงครับ
พี่ชยุทธมีอะไรแนะนำ
กุ้ง
ร้านนี้มีมีอะไรบ้างครับ
ส่วนด้านนี้จะเป็นของหวานนะครับมีเค้กนะครับพุดดิ้งมะม่วงนะครับแปะก๊วยร้อนนะครับแล้วก็เผือกแปะก๊วยนะครับช่วยบำรุงความจำนะครับ ผลไม้ก็มีครับ
ไปนั่งทานอาหารรสชาติอร่อยติ่มซำกันนะครับ
ผลไม้ของหวานของอิตาเลียน